ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย นางสาวนิภาภรณ์ พูลเพิ่ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนอนุบาลจุมพลโพนพิสัย อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคาย เขต สอง ประวัติส่วนตัว เกิดวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ภูมิลำเนา หนึ่งสองหก หมู่ สิบ ตำบลบ้านเหล่า อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ประวัติการรับราชการ เข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนอนุบาลชุมพลโพนพิสัย อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับเจ็ด ครูเวรประจำวันอังคาร ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กรรมการดำเนินงานกลุ่มบริหารทั่วไป และงานที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งของโรงเรียน ด้านการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีระเบียบวินัย รักษากฎระเบียบ และข้อตกลงของโรงเรียน การแต่งกายสุภาพเรียบร้อย แสดงออกทางอารมณ์อย่างเหมาะสมต่อผู้บังคับบัญชา ผู้เรียนและเพื่อนร่วมงาน เช่น พูดจาไพเราะ เป็นแบบอย่างที่ดี ยึดหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม โดยยึดหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิต คุณธรรมที่ยึดถือปฏิบัติ เช่น พรหมวิหารสี่ ปฏิบัติหน้าที่ตามบทบาทข้าราชการครูในฐานะพลเมืองที่ดี จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพครู พัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้นำในการอนุรักษ์วัฒนธรรมด้านสิ่งแวดล้อมและภูมิปัญญา ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจและเรียนรู้ในหลักเศรษฐกิจพอเพียง ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต เช่น มีความพอประมาณ อดออม รวมทั้งปลูกฝังคุณค่าและความสำคัญต่อผู้เรียน จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงเวลา สอนเต็มเวลา ไม่ทอดทิ้งผู้เรียน เตรียมการสอนให้พร้อมเสมอ มีความยุติธรรม ให้ความสำคัญกับความแตกต่างระหว่างบุคคล ไม่ลำเอียง รัก และเอาใจใส่ผู้เรียนอย่างเสมอภาค จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ดำรงตรงตามหน้าที่ ไม่สร้างความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพครู ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเต็มใจ มุ่งมั่นสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้การพัฒนาวิชาชีพ เป็นที่ยอมรับของสังคม ด้านการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ตามแนวทางของสถานศึกษาที่กำหนดไว้ มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เลือกใช้สื่อการสอนให้สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
นนท์ค่ะ วันนี้นะคะครูมีกิจกรรมให้เรียนทำอ่าอันดับแรก ยกมือซ้าย ใครรู้จักซ้ายไหมไม่รู้ไหมนี่คือมือซ้ายของเราอ่าเอามือลง ยกมือขวา นี่คือมือขวาของเราจำไว้นะอันไหนซ้ายอันไหนขวาเอามือลงค่ะ ทีนี้ ชูมือเอามือขึ้นมา อ่าเอานิ้วขึ้นมา ข้างซ้ายมีนิ้วมือกี่นิ้วคะ ข้างขวามีนิ้วมือกี่นิ้วคะ อ่า ซ้ายขวารวมกันเป็นเท่าไหร่คะ
สิบ
สิบนิ้วอ่าทีนี้หงายมือฝ่ามือมาที่ตาตัวเอง อ่าดมมองดูซิว่า มือของเราเนี่ยมันเรียบเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยไหมคะ มีอะไรไหม
เป็น
เป็นอะไรลูก
เป็นวงกลม
เป็นวงกลม เป็นอะไรอีก เป็นรอยเหรอคะลูกหรือเป็นอะไร เป็นเส้น
ใช่
อ๋อ เป็นเส้น อ้าว เป็นเส้นตรงไหนบ้างคะ
ตรงนิ้ว
ตรงนิ้ว ตรงไหนอีก
ตรงฝ่ามือ
ตรงฝ่ามือ ตรงไหนอีก อ๋อ นิ้วกับฝ่ามือ แล้วเขาเรียกว่าอะไรรู้ใครรู้ไหม
มา
เขาเรียกว่า
ยาย
ลาย
ลาย
ลายนิ้วมือเคยได้ยินไหมคะ อ่าเขาเรียกว่าลายนิ้วมือ
เธอ ลายนิ้วมือ
อ่า ใครสงสัยว่า ไหนใครสงสัยว่า เอ๊ะทำไมคนเราต้องมีลายนิ้วมือนะ อ่ะปอแก้วสงอะไรนะลูก
หนูสงสัยว่าทำไมหนูถึงมีลายวงกลมอยู่ที่นิ้วมือ
อ่า ปอแก้วสงสัยว่าทำไมนิ้วมือของปอแก้วถึงเป็นวงกลมอยู่ที่มือ
เอา ผมสงสัย
เออ อ่ะเธอสงสัยว่าไงลูก
ผมนิ้วผมเป็นเป็นวงกลม
อ่า นิ้วสงสัยว่าเป็นเส้นกลมๆคนอื่นสงสัยไหมคะ
มาก
อ่าน้ำทิพย์
อ่ะผมว่า
เป็นน้ำอ๋อ น้ำทิพย์สงสัยว่ามันเป็นขีดขีดสงสัยเหมือนกันเลย
ไหนอ่ะ
อ่า ลายนิ้วมือเนี่ย
อาจารย์สงสัยว่ามันเป็นกลม
เป็นยังไงครับ สงสัยว่าไงครับ อ๋อ ทำไมมันเป็นกลมๆใช่ไหมครับ อ่า นั่นแหละ ทีนี้ เราจะมาหาคำตอบกันอ่านักเรียนคิดว่าลายนิ้วมือของคนเราเหมือนกันไหมคะ
ไม่
ของเราของเพื่อนเหมือนกันไหมลูก
ไม่
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันว่ามันเหมือนไหม
การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนที่อบอุ่น มีความเห็นอกเห็นใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สร้างเจตคติที่ดีต่อการเรียนการสอนของผู้เรียน ดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าใฝ่หาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ ทั้งเข้าร่วมการอบรม การค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ต และสนใจหาความรู้จากแหล่งความรู้ต่างๆ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ามีจิตสาธารณะ เสียสละ ยอมรับความคิดเห็นของคนอื่น มีความสามัคคี เข้าร่วมการประชุม อบรมอยู่เสมอ ร่วมแลกเปลี่ยนกับเพื่อนร่วมงานเพื่อแก้ไขปัญหาผู้เรียน งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษาเกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป งานบริหารวิชาการ งานบริหารบุคคล งานบริหารงบประมาณ ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม และเต็มความรู้ ความสามารถ ให้ความร่วมมือแก่สถานศึกษาทุกงาน การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าศึกษาและทำความเข้าใจเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อนำมาปรับใช้ในการทำงาน การจัดการเรียนการสอนเพื่อดึงดูดความสนใจแก่ผู้เรียน การเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ด้วยความยินดียิ่ง